ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคส ทาทาดีเซลตัว เครื่อง 2.2 ของมันเร็วนะตัว 140 อันนี้เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการคือรถมีอาการ สั่นสะดุดอะไรประมาณนี้นะลูกค้าบอกว่า เอาหัวฉีดไปทำมาแล้วนะแล้วก็มาประกอบมันก็เป็นแบบนี้ ไฟโชว์ ประมาณนี้นะเสียงเคกเร่งไม่ขึ้น แล้วก็มีควันออกท่อขาวๆ คันเร่งค้างนะ ดูไฟลูกเครื่องนะ แค่เปิดสวิตช์กุญแจไฟก็กระพริบแล้วนะ เปิดสวิตช์กุญแจไฟกระพริบเลย มาดูเครื่อง ช่วงหัวฉีด ลูกค้าทำมาแล้ว รีเลย์อันนี้ ECU ไม่ใช่ของมันนะอันนี้แปลงมาเยอะนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนว่าค่ามันจะใช้ได้ไหม เดี๋ยวเราเปลี่ยนรีเลย์ ECU ดูก่อนนะ อันนี้ใช้ไม่ได้อ้าวติดเครื่อง เครื่องติดเดินนิ่งเลย แต่รถมีอาการเร่งนะ มาดู ไฟ check engine ที่กระพริบหายไปแล้วนะดู อันนี้ก็คือระบบน้ำมันมีปัญหาต้องดูน้ำมันนะมีน้ำอยู่ในระบบน้ำมันเดี๋ยวถอดถังน้ำมันมาดูเปลี่ยนกรองลูกหน้าลูกหลัง ระบบน้ำมันนะ อันนี้แปลงมานะปลั๊กเปิก แล้วก็ท่อตัดออกไปนะ ใช้ไม่ได้ ไล่ระบบเดิม น้ำมันเครื่องนะรั่วซะเลยเนี่ย ดูนะเนี่ยรอยหยด ดู อ้าว เต็มเลย หยดติ๋งเลยนะเนี่ย ดูน้ำมันเครื่องนะถ่ายออกมาดูเป็นโคลนเลยนะเหนียวกังเลย เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่เลย ถ่ายน้ำมันออกนะออกมาล้างถังใหม่ เดี๋ยวมีเปลี่ยนกรองลูกหน้าลูกหลังนะแล้วก็ไส้กรองน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะน้ำมันเครื่องเป็นโคลนเลย เก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะใส่กรองลูกหน้าลูกหลัง ลูกหน้าลูกหลังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ มาติดเครื่องดูติดเครื่องดูก่อน เครื่องเดินนิ่งนะ โอเค มาดูหน้าปัดนะมีไฟอะไรโชว์ไหม รอบอยู่ที่800 900รอบ โอเคนะรถเร่งได้ปกติแล้ว เดี๋ยวไปลองขับวิ่ง test กันดู ทดสอบวิ่ง test หลังแก้ไขนะครับ รถอัตราการเร่งดีเลยนะวิ่งดีเลย ไฟไม่มีโชว์ โอเคนะ สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้เบื้องต้นนะ รับต่อมาจากอู่อีกทีหนึ่งนะเบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการก็คือ รถมีอาการเร่งไม่ขึ้นนะเร่งไม่ขึ้น แล้วก็ รอบจะอยู่ประมาณ1,000 กว่ารอบรถเร่งเองอะไรประมาณนี้นะ จากที่ตรวจเช็คก็คือลูกค้า ทำการเปลี่ยนกรองลูกหลังมาแล้วแล้วก็หัวทงหัวฉีดเอาไปซ่อมมาแล้วหมดแล้วนะนี่ก็ไม่จบนะเลยยกมาให้ทำ หลักๆเลยนะก็คือระบบน้ำมันมีปัญหา เปลี่ยนกรองลูกหน้าลูกหลัง เปลี่ยนกรองลูกหน้าลูกหลังล้างระบบน้ำมันใหม่ ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องใส่ของเทียมมานะน้ำมันรั่วไหลโจ๊กเลย นี่ก็จบสวยๆไปเลยนะส่งกลับบ้านได้ ลูกค้ากลัว รอนานนะตอนแรกถามว่านึกว่าจะ จอดเป็นเดือนนะ อันนี้ทำประมาณ2 ชั่วโมงเสร็จนะ รับรถกลับได้นะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับอยู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ